สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับผมลุงธัชครับ วันนี้ลุงธัชมาพบพี่น้องของเราในวันที่ 22 พฤศจิกายน 68 นะพี่น้องครับ และวันนี้ครับ ลุงธัชจะมานำเสนอครับเป็นชุด2ตัวบนล่างนะ2ตัวบนล่างเลข เพื่อนบ้านของเราคือลาวพัฒนา สูตรนี้เป็นสูตรที่เดินต่อมาจากงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับสำหรับสูตรนี้ เราใช้มาตั้งแต่งวดวันที่ 17งวดวันที่ 17 ชนกันที่ 3 3 ได้ลุงธัชให้วิ่ง 3 รูด 3 ส่วน 9 นี้เป็นตัววิ่งมาจาก สูตรข้างนอกที่ไม่ได้ลงมา ผมให้วิ่งที่ 3 แล้วก็มารูด 9 ก็จะมาออกที่ 35 ผมให้ 38 กับ 39 เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูด ส่วน 9 นี้เข้าที่ 9009 ตัวนี้ 0990 ตัวนี้ และงวดต่อมาพี่น้องครับสูตรนี้ก็จะได้ก็คือ 74 นี่นะครับ 09 35 09 และงวดต่อมาได้วิ่ง 3 ชนกันทั้ง 3 ทั้ง 2 สูตรครับ ก็จะมาออกที่ 35 อ๋อ อันนี้ซ้ำกันหรือเปล่าพี่น้องครับ ผมดูก่อนแป๊บหนึ่ง นี้น่าจะซ้ำกับอันนี้ไหมอ๋อ อันนี้วันที่ 17 3 นี้ 52 แล้วมาออก 35 มาออก 35 แล้วงวด 35 ให้วิ่ง 3 รูด 3 ก็จะมาออก 74 อ๋อ งวดนี้มันมา 35 ตรงนี้ โอ้ย ลุงธัชก็งง งวดนี้สูตรมันไม่ชนกันสูตรหนึ่งได้ 7 กับ 4 อีกสูตรหนึ่งได้ 2 กับ 4 ได้ 6 กับ 7 2 กับ 4 ชนกันได้อยู่ในนี้ 2 2 เป็น 4 ไปกลับอยู่ 8 หางก็จะมาเข้าที่ 7447 เนาะ มาครับวันนี้จะลงต่อเลยผมพาฟังคำเตือนแล้วมารับชมพร้อมกันพี่น้องครับ ว่าสูตรนี้มันจะเดินต่ออีกไหม งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆครับที่ 74 เนาะ มางวดนี้ผมจะพาคำนวณเลยพี่น้องครับ ฟังคำเตือนก่อนครับแล้วมารับชมพร้อมกันพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงธัชกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาสูตรมันเดินต่อเนื่องมา2งวดแล้วมาดูงวดที่3งวดที่ใช้จริง2งวดแล้วที่มันถูกติดต่อกัน มาดูงวดที่3มันจะทำลายสถิติ3งวดติดได้ไหม ผมจะพาคำนวณงวดที่ออก94กับ56ผมให้ใช้หลักร้อยบนคือ4 4บวกนี้4บวก1ได้5 5บวก1ได้6เราได้2ตัว เป็นภาพรวมนะครับเป็นเลขรวมนะบนหรือล่างว่ากันไป มันอยากไปไหนก็ให้มันไปโอเคพี่น้องครับสูตรที่2ผมให้ใช้พันบวกหลักหน่วย พันบวกหลักหน่วย9บวก6เป็น15 5บวก0ได้5 5บวก2ได้7เราจะชนกันที่5และได้ให้วิ่ง5เป็นหลักไว้ก่อน วิ่ง5รูด5เป็นหลักไว้ก่อน แต่ถ้า5ไม่มามันก็จะออก6 7ทันทีเลยนะ มาครับและงวดต่อมาออกเลยครับออก5 2 9 1 5 2 9 1กับ5 2ก็จะเข้าที่วิ่ง5ตัวนี้ เราได้วิ่ง5รูด5เนาะ ก็จะถูกตัวนี้ครับ คู่ชุดไม่มีมาแต่ตัววิ่ง และงวดต่อมาพี่น้องครับเราจะคำนวณงวดที่ออก91กับ52ไปใช้งวดต่อไป หลักร้อยบนคือเลข1 1บวก1จะได้2 2ไปบวก1จะได้3พันบวกหลักหน่วยบน9บวก2เป็น11ได้1 1บวก0จะได้1 1บวก2จะได้3และงวดนี้ชนกันที่3พี่น้องครับเราจะได้วิ่ง3และรูดที่3นี่ มันมาแบบนี้ ตรวจเลยพี่น้องครับมันออกเลยครับ5 2 3 5 0 9จะมาล่างเป็นหลักนะเนี่ยอันนี้ก็5อันนี้ก็3มา3 5โอเคครับต่อพี่น้องครับหลักร้อยบนงวดนี้คืออะไรคือ5บวก1ได้6บวกอีก1ได้7พันบวกหลักหน่วยบน3บวก9ได้2 2บวก0ได้2 2บวก2ได้4มีงวดนี้ตัวเลขไม่ตรงกันก็คืองวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาที่ใช้จริงก็คืองวดนี้ ได้6กับ7และได้2กับ4จับคู่ชนจะถูกที่7 4นี้นะ จับคู่ชนถูกที่7 4 สรุป ไม่มีตัวชนจับคู่ชุดได้74ล่าง ถูกที่74มาล่างอีกพี่น้องครับ มาล่างอีกเนี่ย74เนี่ย มาครับแสดงว่ามันเป็นเลขล่างหรือเปล่าเรามาดูกันงวดปัจจุบัน ผมจะพาพี่น้องคำนวณงวดวันที่ ไม่ใช่วันที่ครับเป็นวันที่20นั่นแหละ จากงวดที่ออก74กับ80ไปเลยครับหลักร้อยบนงวดนี้คือเลข4 4บวก1จะได้5บวกอีก1จะได้6พันบวกหลักหน่วยบน7บวก0จะได้7 7บวก0ได้7บวก2ได้9งวดนี้ไม่ชนกันอีกแล้วพี่น้องครับเพราะฉะนั้นจะจับคู่ชนเลย เราจะได้ที่57ตัวแรกนะ57 75 59โอ้ยผมไปเครียด59 95และ67 76 69 96อ่ะ ชุดนี้ได้แบบนี้พี่น้องครับชุดนี้เราได้แบบนี้นะ เดี๋ยวนะครับ ถ้าคู่ชุดนี้มา คู่ชุดนี้มาผมให้ที่เกตตัวนี้พี่น้องครับ ให้ไปที่เกตเลยครับ โอ้ถ้าเกตมามันก็จะอยู่4หางนี้ ถ้า7มาจะอยู่ที่4หางนี้ออก4 7 7 4ไปแล้ววันนี้จะมาออก6 7หรือ5 7ได้ไหม และอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ ถ้ามันมาลักษณะนี้ ซึ่ง ในนี้ ผมฝากไว้อีกนิดนึงก็แล้วกันฝากตัวนี้ ถ้า7มา71 72 73พี่น้องครับ ซึ่งในนี้มันไม่มี1มี2มี3ผมก็เลยเอามาฝากพี่น้องดู เพราะผมชอบ7และคู่ชนมัน ได้5กับ6มันไม่มี1มี2มี3ผมก็เลยเอา7มาลองชนดูโอเคพี่น้องครับชุดนี้จะหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วทีนี้ผมจะเอาชุดนี้มาตัดกับมันอีกรอบหนึ่งนะมันจะเป็น2ส่วน2ขยักณขณะนี้ สูตรที่1เราได้วิ่ง5กับ6สูตรที่2นี้เราได้วิ่ง6กับ7 5กับ6ตัวนี้นะครับชนที่7กับ9ตัวนี้ได้คู่ชุดแบบนี้มาทีนี้มาดูสูตรต่อไปผมจะหยุดอันนี้ไว้ก่อนเสร็จแล้วจะเอามาประกบกันให้ดู สูตรนี้งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผิดนะ สูตรนี้ผิด ได้3กับ2ผมไปชนมันไม่เข้า แล้ว ผมจะทำชุดนี้แล้วและก็เอาชุดใหม่มาใส่ตัวนี้ด้วยมันจะได้เลขอะไรมาครับมาคำนวณกันต่อเลยหมื่นบวกพันครับ นี่ หมื่นบวกพันยังจะไปอย่างที่อื่นอีก หมื่นบวกพัน ผมกลัวผมทำผิดพี่น้องครับผมลากเส้นเลยดีกว่า แล้วก็พันบวก10ร้อยพัน อันนี้ก็หมื่นพันหน่วยมันไม่น่าจะผิด มาดูครับหมื่นบวกพันพี่น้องครับจะเป็น3หมื่นบวกพันโอ้ยหมื่นบวกพันก็คือ9ตัวนี้ หมื่นบวกพัน9บวก3เป็น12เท่ากับได้2คูณด้วย7 2 7 14 4บวก8ได้2 2บวก9ได้1พันบวก10บน พันบวก10 9บวก5เป็น14บวก1เป็น15บวก2เป็น17หมื่นพันหน่วยบน หมื่นพันหน่วยบน3บวก9ได้2บวก6ได้8ได้8บวกอีก1ได้9โอ้โหมันไปคนละเรื่องละทิศละทางเลย มาตรวจครับพี่น้องครับ เราคำนวณจากงวดนี้งวดต่อมาออกเลยครับออก52 91 52มันออก91ถูก91ล่าง และถูก52บน เล่นกับเขาสิมา ดูงวดต่อไปพี่น้องครับผมจะคำนวณงวดที่ออก91กับ52นี้แหละหมื่นบวกพันครับ จะเป็น2บวก9ได้1คูณด้วย7 7คูณ1เป็น7 7บวก8ได้15นะ15บวก9ได้24ได้5กับ4พันบวกหลัก10 5บวก9ได้4บวก1ได้5บวก5บวก2ได้7หมื่นพันหน่วยบนหมื่นพันหน่วยบน9บวก2ได้1บวก2ได้3เราได้3และ4ชนไหนครับ ชนที่4และก็5งวดนี้มาแปลกไหม ถ้า5มาพี่น้องครับเนี่ย5มาเราก็จะชนที่53 54ประมาณนี้ และงวดต่อมาพี่น้องครับเราคำนวณจากงวดที่ออก91กับ52งวดต่อมาออก52 35 09จะถูกที่35มาแต่ล่าง35มาล่างอย่างเดียวเลยนี่ครับคู่ที่ถูก3553มันชนกันที่5แล้วก็จะเอามาวิ่งชน3กับ4สูตรนี้เราก็จะเป็นที่มาที่ไปของ35โอเคนะครับ ต่อเลยครับ งวด3509เอาข้อมูลจากงวดนี้มา หมื่นบวกพันครับจะเป็น2บวก3ได้5ผมใส่5ลงไปดีกว่าผมกลัวผมลืมคูณด้วย7 7 5คูณ5เป็น35 7 5 35 5บวก8ได้3 3บวก9ได้2พันบวกหลัก10พันคือ3 3บวก0ได้3บวก1ได้4บวก2ได้6สูตรสุดท้ายหมื่นพันหน่วยบน2บวก3เป็น5 5บวก9ได้4ได้4บวก1ได้5นี่มันได้แบบนี้ครับ ของงวดที่ผ่านมา ก็คือสูตรนี้ มันชนกันที่4ผมให้วิ่ง4ถ้า4มา นี่ครับมันได้3กับ2 4กับ6และ4กับ5มันชนกันที่4ตัวนี้ ผมก็เลยเอา4มาชน4 3 4 2นี่ครับ จะชุดนี้เลย มาผมรูดที่4ไปมันมาที่7447เอา4มาชนเนี่ยมันไม่มีพี่น้องครับ มาชนหมดแหละชน6ชน5โอเคครับมันผิดคืองวดนี้มันไม่มีมันไม่ช่วยเราเลยพอเอา4ไปชน2ชน3มันก็ไม่เข้ามันออก ที่74มาทีนี้มาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับ หมื่นบวกพันนะ เป็น6บวก7ได้13หมื่นบวกพัน เป็น13คูณด้วย7 3 7ได้21 21บวก8 29 29บวก9เป็น38เราจะได้เลขในสูตรนี้คือ9กับ8สูตรที่2ใช้พันบวกหลัก10พันบวก10คือ7บวก8ได้5บวก1จะได้6 6ไปบวก2จะได้8หมื่นพันหน่วยบนหมื่นพันหน่วยบน6บวก7ได้3 3บวก0ได้3 3บวก1ได้4มันได้แบบไหนอะ มันมาแบบนี้แบบที่ไม่ชนกันในรูปแบบไม่ชนกัน โอ้นี่ไง8นี่ไงพี่น้องครับโอ้ยลุงทัศน์เนาะ งวดนี้ได้8ครับเป็นตัวเด่น อ่ะก่อนที่จะไปชนกับอีกสูตรหนึ่งผมจะเอาสูตรนี้ชนก่อนครับ ผมจะเอาสูตรนี้ชนก่อนเมื่อได้8ถ้า8มาก็8338ทันทีพี่น้องครับ8338 8448ได้เท่านี้จริงๆถ้าสูตรนี้เดินต่อหรือเราจะชนที่9ชน6ไหมชน9ชน6ด้วยไหม เราก็จะได้89ผมจะขีดละไว้89 98 86 68นี่ครับ ชุดจริงจะอยู่แค่นี้ นี่คือชุดจริง เน้นที่8สำหรับสูตรนี้เอามาชน3กับ4เท่านั้น เอามาชน3กับ4เท่านั้น มาทีนี้ก็จะไปชนอีกสูตรก่อนหน้านี้พี่น้องครับ ผมจะไปชนสูตรก่อนหน้านี้มันได้อะไรพี่น้องครับ มา มันได้อะไรเนี่ย อันนี้มันไม่ชนพี่น้องครับมันไม่ชน ถ้า8ของเรามา มันจะได้8 3 8 4อันนี้มันก็ไม่ชนเหมือนกัน จะได้8 5 8 6 8 7 8 9 8 5 8 6มันจะมา8 9ไหม มันจะมา8 9ได้ไหมพี่น้องครับ แล้ว7เราจะไปไหนล่ะทีนี้ ถ้าตามที่จริงสูตรนี้มันชน8มันก็น่าจะมานะ8เดี๋ยวผมขอดูเลขตัดข้างนอกสิ เลขตัดข้างนอกมีอะไร ถ้ามันมาแบบนี้ผมว่ามันน่าจะมาชุดนี้นะครับ72 73เนี่ย อ่ะมันน่าจะมานี้แหละผมว่า เพราะสูตรนี้ผมชนข้างนอกพี่น้องครับ หลัก10บนแสนหมื่นหน่วยบนเดี๋ยวผมดูเลขหลัก10บน แสนหมื่นหน่วยบนแสนหมื่นหน่วยบนได้9 9 0 5 6 9056ก็แสดงว่า ถ้า9056มานะ อันนี้10บน ได้9056ถ้าชุดนี้มาพี่น้องครับถ้าชุดนี้มานะ ถ้ามาตัดในนี้มันก็จะมาเข้าที่5กับ6ซึ่งจะเป็นหลัก10ทันทีนะ ซึ่งจะเป็นหลัก10ทันทีพี่น้องครับ ถ้าหลักหน่วยก็จะเป็นเกตโอ้พี่น้องครับตัวนี้ หลัก10คือ9056 9056ถ้าเรายึดที่5กับ6ตัวนี้เป็นคู่ไว้ แล้วไปชนด้วย พันบวกร้อยบน ได้1 1บวก9ได้0ได้0ได้7พี่น้องครับ ผมว่าจะเป็น5 7 6 7เสร็จแล้วแหละ5 7 6 7มาก็จะมาเข้าล็อกเราแล้วแหละ ถ้าตัดด้วยเลข ปักหลัก ผมว่าน่าจะเป็น57กับ67พี่น้องครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้มีโอกาสมามากกว่า ตัวนี้น่าจะมีโอกาสมากกว่า นี่นะครับ57กับ67พี่น้องครับ ส่วนตัวนี้เราได้8 8ของเราจะไปชนใน83 84 83 84อันนึงจะมาบนอันนึงจะล่างหรือเปล่า83 84ในนี้ไม่มี8ไม่มี3ไม่มี4พี่น้องครับผมว่า น่าจะ เป็นคนละ ชุดแล้วแหละผมว่าน่าจะมาบนหรือมาล่าง ประมาณนี้ครับผมว่านะ เพราะมันไม่มีเลย หลักสิบที่ มี9ติดอยู่นิดหนึ่ง9ก็จะเป็น96กับ95 96 95อันนี้ได้8ดูยากงวดนี้พี่น้องครับเลขตัดข้างล่างข้างนอกผมก็ ไม่เด่นมากมันคละกันไปพี่น้องครับมันก็เลยดูยากหน่อยหนึ่งเลขมันไม่ขาดพี่น้องครับ เลขไม่ขาดนะครับงวดนี้ไม่เหมือนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา9นี้มันเด่นมากมันชนแต่9อย่างเดียวเลย มาถ้าเราก็คงจะยึดสูตรสำหรับ2สูตรนี้ไว้ก่อน สูตรในนี้ชุดเต็มมีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้ ชุดนี้เป็นชุด กรณีถ้า7มาแล้วทีเนี้ยเลข2เลข1เลข2เลข3เนี่ยมันอยู่ในเลขเด่นพี่น้องครับมันเป็นเด่นข้างนอกผมก็เลยเอา7ไปชน พอมาชุดนี้มันได้8พี่น้องครับมันมี8 7ไหมล่ะเนี่ย ถ้าออก8 7มานะหงายตึมไงนะเนี่ย8 7ไม่มี ถ้าจับ8นี้มาชนที่8 5 8 6 8 7 8 9 8ไม่มีในระบบนี้เลยนะครับ110พี่น้องครับ ทีนี้ผมมีอีกอย่างหนึ่งครับมาดูสูตรนี้ครับที่จะเป็นสูตรทดแทนนะ สูตรทดแทนอันนี้8บวกแสนบวกหน่วยบน เอา8บวกหลักแสนอย่างงวดนี้8บวกแสน8บวก3เป็น11 11มาบวก0ก็จะได้1อยู่ดี1พันบวกร้อยบน8บวกแสนบวกหน่วยบน8บวก3ได้1มาบวกด้วยหน่วยบน1บวก0จะได้1 0167จะเป็นที่0167 0167 8บวกแสนได้1 1มาบวก0ก็จะได้1ได้1กับ2มันไม่เข้ากันครับ โอเคครับ วันนี้ตัวเลขมันกระจัดกระจายพี่น้องครับเบาได้เบาอ่ะเบาได้เบางวดนี้ถ้าเลขงวดไหนมันชนกันจัดๆผมจะเน้นให้ก็แล้วกันอย่างงวดนี้ผมยิ่งดูไปผมก็งงเหมือนกัน ถ้าเอามาชนจะอยู่ใน4 2 2เป็น4ใน8หางนี้ ปัจจุบันนะครับเราจะได้อยู่แบบนี้งวดที่ผ่านมา มันมาอยู่ในชุดนี้ มันถูกที่7 4เอา2 2เป็น4ไปกลับเป็น8หางนี้ จะเข้าที่7 4งวดนี้ไปกลับ2 2เป็น4ก็จะเป็น8หางก็จะอยู่ในชุดนี้ ถ้าชุดนี้มามันอยู่ในกรอบ8หางนี้ผมให้เน้นที่7ส่วนเลขปักหลัก10บนงวดนี้ผมทำข้างนอกมันได้9056มันก็จะมาเข้า5กับ6ของเราส่วนตัวที่ ผมได้1 2 3เป็นเลขวินเลขเด่นอยู่ข้างนอกไม่ได้เอามาลง ถ้า7มันมา เอามาชน1 2 3ก็จะได้อยู่ตามนี้ ส่วนสูตรนี้มันชนกันที่8ถ้าเอา8มาชน 7ชุดนี้ก็จะโอเคอยู่นะ8 5 8 7 8 6 8 9เนี่ยผมว่า8มีโอกาสมาหรือจะ8 3 8 4เพราะมันเป็นทั้งบนทั้งล่างมันก็เลยยุ่งหน่อยหนึ่งพี่น้องครับถ้าเอา8มาชน3ชน4ถ้ามันไปเลขล่างและไอ้นี่อยู่บนเนี่ยเราก็จะไม่เข้า ก็คงประมาณนี้อ่ะครับก็ยึดตามสูตรมันนี่แหละงวดก่อนมันถูกมันเผื่อมันเดินงวดนี้ถ้าไม่เดินผมก็หาสูตรใหม่แค่นั้นแหละโอเคพี่น้องครับสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้นะ เป็น2ชุดเด็ดๆให้พี่น้องนำไปใช้ ท้ายสุดและสุดท้ายแล้วพี่น้องครับ ผมจะลืมตาไม่ขึ้นแล้วเบลอไปหมดแล้วพี่น้องครับสุดท้ายท้ายสุดและขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้พอแค่นี้เลขขนมลาวเย็นนี้พอแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ